สบายดีพี่น้องพ่อกับเบาแขกเนาะกินข้าวเที่ยงแล้วบ่าวแขกสิเอาบักม่วงไปสู่เจ้นี่โนนกินเนาะ เบิ่งน้ำกันว่ามีบักม่วงยัง ไปฮอดก่อนสิให้เบิ่ง
ถ้าได้สีแดงกระดังยังก็ได้คิดได้หรือไม่
มาฮอดบ้านเจนี่โนนพอดีเนาะเฮ็ดหยังโอนเปต้นเล่นต้นเล่นอยู่
ไปพี่น้อง นอนอ่ะลูกอ่ะหลาน
ฮะ
นอนอ่ะลูกอ่ะหลานว่ากันเล่นกับเอื้อยลูน
เออเอื้อยวันนี้นะ
เออเอื้อยลูน
โอ้ยมื้อนั้นเราด่ากันยังเอิ้นเอื้อยอยู่บ่
เออ เฮ็ดแต่มันยังกันยังงามอยู่เดี๋ยวเบิ่งมันดีกว่า
งามวันนี้ได้
ผู้
จะเป็นว่าวไอ้แค่จะเป็นบ้าไว้แค่
ผู้ใดงามก็เอื้อยก่อน
โอ้ยมื้อนี้เย็นบ่ นอนอยู่ในเตียงนี่
เออ ก็เย็นแล้ววะ
และสาวกว่านี่นะงามเด้อแขวก็
ข้ามขา
อืม
สีน้ำหมากคักอลีรอนี่
สีแหล่ๆบ่ต้องหาดัดหาแป้งพี่น้องเอ้ยตามธรรมชาติ อืมมันก็งามกว่าน้องมันเดี๋ยวเพิ่นไปเจดนี่โน่นจะงามขึ้นเรื่อยๆ
<laughs>
อืม
เฮ้ย มื้อนี้บ่ได้ไปไสหวะ
บ่เป็นไงบางทีให้
ไปแย่นะ
ยัง
อ้าวฉันว่าฉันอยากมาสู้เธอไปแย่ฉันอยากบ่ไปแย่บ้านนี้นะ
อืม ไปเรียนน้องไอ้รถเนาะ
ไปตอนเที่ยงปะไปแย่มากินวะลีนะ มันสิได้อยู่บ่
ไป จากผู้ ก็จะแบกไม่แช่
อืม
เลาะลงชายนี่
น้อง ลืมว่าอันในบ่อรถน่ะบ่าวแขกถือหมักม่วงมาสู่เจนี่โนนกินเนาะ
เอาอันนะเอา
นี่
ปล่อยแก้วไว้แค่
หมักม่วงกระซอคักแน่พี่น้องเอามาสู่เจนี่โนน กับบลาดอก
หมูก็ซอยอีกได้ฮะ
โดย แซ่บๆก่อยมา เจียวปลาร้านะจ๊ะ
ลอยมาประกัน
ก่อยมาจานเดี๋ยวจะไม่ได้แปะไม่ได้น้ำตาล
เพื่อออกเพื่อว่าได้เข่ากล้องทั้งปูผลาได้รับร่างวิว
พี่น้องบ้าวอันนี้เพิ่นมาแต่ข้องกระป๋อมนะเพิ่นมาขายกระป๋อม เลยสิให้เจนี่โนนซื้อเลี้ยง
เนาะ
เท่าไหร่บ้าวอันนี้จะสิขายเท่าไหร่
บ้าเนี่ย
ฮะ
ร้อยหนึ่งโอ้ยกระป๋อมก็ดียึดไก่ฮีนี่โน่นกับบท แต่ได้ร้อยหนึ่งเป็นว่าก็ดี
เอาหกสิบซะ
เอาหกสิบบาทใช่เนาะ
มีทอหกสิบนะ
เอา เปิดเอาผู้บ้าวก็ดีอยากเห็นไหน
เออผู้บ้านน่ะซื้อแนวไหน
บอน บาบอนนะ
วอน มาแต่บ้านไหน
มาไหนให้ฟัง
เออแล้วจะพอจังล่อเนาะ
เออ โอ้ยเจนี่โนนกอดในบาทหนึ่งค่ะซื้อกระป๋อมโอ้ยว่าธรรมดานะเจนี่โนนมีผู้บ้าวน้อยแล้วบัดนี้นะ
โอ้ยกับ
เจ๊
กัน
มึงคือสวยแท้วันนี้นะมีผู้บ้าวมาตอมเลยอยู่เฮือนมึงนี่
สวยบอก ขอบใจละลายด้วย
หอมแก้มได้บ่เจ๊
ได้จ้ะหอมเนี่ยผู้บ่าวหอม
<laughs>
ผู้บ่าวก็ยังห่วง
แค่เอามาจุกกินเบิดเขาที่ห้าหก
เจียเจนี่โน่นก้อยกระป๋อมสู้กินนะ
ไปไปไปเอาเต่ามาดังลูกร้านก็ดีที่ไปไว้นี่มาดังนะนี่นี่นะเต่าก็มีอยู่นะ
เออ ก็มีละซาวยังสิกินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะก้อยใส่มะม่วงกับซอนี่
ไปเอามา นี่จะเทียบกันนี่ แม่ เออพร้อมกันกับเอ้ยนี่
อืม
อืมเอ้ยนี่โน่นนี่ใช่ไหมดอกงามอันยิ่งแขวเอ้ยยิ่งแขวยิ่งแข
มาเบิ่งน้ำกันตอนก้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ยิ่งแขว
มาเด้อกินมาโมงเด้อผู้ทางนี้เด้อ
ผู้ใดอามาหมักม่วงนะเจ๊
เอาแค่
เออ
มาเด้อ
บ่าวแขกก็มาสู้กินพี่น้อง
บาวแดงบาวแก่เอามาชูกิน
พี่น้องเมื่อในภาพบรรยากาศนี่นะคนมาเฮือนเจนี่โนนนะบ่อึดบ่อยากเด้อนี่นะพวกมาแต่แก่พื้นก็ขึ้นมาแวนี้พี่มีแต่เอื้อยแต่น้องเพิ่นเนาะ อยู่ในตูบนี่ก็เต็มนี่ก็เต็มมีแต่ผู้บ่าวน้อยมาโอบมาออดเจนี่โนนจนไปบ่เป็นแล้วนี่นะ
แต่มันมันดัง เจนี่โน่นใช่ไหมดังมะเจนี่โน่นเจ๊กินชู้เขากิน
เออ เออ
อื
เฮ็ดเอา
ม เดี๋ยวแล้วเออเอาผู้บ่าวเชียแดงนะมาอันขากระป๋อมมันได้จินโน่นบอกขาได้
เออที่โน่นน่ะยังยังบ่กล้าขาบอก
เออ บ่ บ่แล้วเจนี่โน่นบอกขาได้
อืม คนสวยบ่กล้าขากระป๋อมพี่น้อง
บ่ แม่น
เฮ้ยมึงจะคืออีกาแท้
นี่บ่เฮ้ย
โอ้ยบ่ธรรมดาเด้อมื้อนี้น่ะมีสายสายผูกคออีก
ไปตินกาอยู่ข้อเลย
เฮ้ย
เอาผู้บ่าว
ระหว่างระหว่างสองคนนี่มึงสิเลือกไผเสื้อแดงกับเสื้อ
กูก็เลือกบ่าวเสียแดงแล้วมันจะมีหุ่นแน่คือชีฮึดแน่
เออเป็นตาสิของใหญ่บ่
เออ เออ ยังจ๋าผ่าพี่ปากก็บ่ออกผู้บ่าวก็ดี
เออโพดโพ ถึงมานี่โน่นดึงกระสวมกับบ่กล้าเปิดเปิดหนาเจ้าว่าปากแว่งมันจักเฮ้ย
จักแล้ว
เขาจะบ่กล้าเปิดโสม
พี่เตียว พี่เตียวหุ่นดีชื่อบ่เฮ้ยบัดเปิดหน้าออกเลยปากแว่ง
เหมือนกระยับเข้าไปใกล้ๆเขาแน่เทื่อว่าเขาอยากให้เปิด
ยังผู้บ่าวผู้ชายที่เปิดที่ที่โน่นที่เปิดเบื้องครับเปิดให้ละล่อนนี่ผู้โอ้ยล่อเฮ้ย
เออรอเด้อนี่นอนถ้าแม่กูเนี่ยบ่
ล่อเฮ้ย
บ่เลือแล้วกูสิโดดกอดโลดเฮ้ย
ล่อลี่ล่อ มึงไปหาเรื่องบ่ นี่เด้นี่นี่นี่
มึงเนี่ยบ่อนนี่นะ
อันนี้ มึงผู้บ่าวนะสบายดีเด้
สบายดีเนี่ยกว่า สบายดีกล้องเนี่ยทุกคนจ้า
สบายดีเนี่ยผู้บ่าวก็ดีเออผู้บ่าวจะดำพี่น้องเออ
เออ บ้าปานสบายดี
เอ อโอ้ยผู้บ่าวก็ดี
เออมิตรผู้บ่าว อีนี่นอน
ฮะ
มึงสิไปอยู่สายกว่าผู้บ่าวเนาะอ้อมขังอ้อมแอวอยู่
โอ้ยจักกูสิไปอยู่ได้สิได้จักว่ากันเที่ยงกัน
เสน่ห์แรงแล้วเบิ่งจะคืออีกาเนี่ยก็ได้
อืม อืม โอ้
ผู้บ่าวหากระป๋อมมาสู่กิน
อืมคือมันดียังวะ
อืม
นั่งอยู่เฮือนก็ดีเท่นะแต่ละมื้อแต่ละ
เจ้เนี่ยเห็นผู้บ่าวน้อยมาแล้วบ่ธรรมดาแต่งแล้วบัดพี่น้องเพิ่นย่านเขาเมื่อก่อน
แม่ อืมพูด อืม
แต่งใส่ผู้บ่าวน้อยแล้วเก็บอาการมาอยู่แล้วบัดนี้นะ
บ่
นมก็ปื้ยสุดนะมื้อนี้นะอีกาก็บ่ปาน
หาเพื่อนบ่
งามละนาง งามละเด้อเธอน่ะบ่ได้ธรรมดา ขึ้นหาน้ำเลย ลิดน่ะทางนั่นหน่อยนึงเฮ้ย มันจะสิปากแดง หนวดให้ก็ออกแล้ว
นั่นนั่นบอย แม่นนั่นแล้วอืมอืม
โอ้ ยผู้บ่าวน้อยเขาก็สิอยากเว้านำบ่แบบนี้นะ เออแหกงามเด้อเจ้เพิ่นว่าธรรมดา โอ้ยอีโนนพอแล้วพอแล้ว สวยละจ้า แท้นี่บ่มีไผสวยเท่าเธอแล้วเด้อ
แม่น
โอ้ยมึงไปตาแดดก็พูดจะพาไปห้ามาอยู่
โอ้ยตัดกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืมตัดหนวดอีกได้
มาทายมาหอดคอยพี่เด้อขยันปัดขอข้อนอน
พี่น้องเจนี่โนนสิก้อยกระป๋อมให้กิน
มันนึกว่าโอ้ยก็กระป๋อมมากินเด้อพี่น้องเด้อมันกระป๋อมมันก็
ดำก้ำอยู่ คนน่ะมื้อนี้น่ะบ่ได้ว่าสิบ่งามเด้อ ส้ม
เดี๋ยวบางผู้บ่าวก็ชลิดชลอยอยู่เนาะ
เห็นผู้บ่าวเลยเกี่ยวอากาศบ่อยู่
เป็นผู้บ่าวนี่บ่ได้ แม่น่ะ พูด โอ้ยจะมันจ้า
น้ำออกในร้านสาวก็ได้
อืมนับไปแน่
เบิ่งเจนี่นนสิจีบบ่าวนี่ก้อยกับปอมให้ผู้บ่าวเพิ่นกิน มันก็บ่รูปแล้วผู้บ่าวก็มาขายกระป๋อมเพราะว่า
ได้กินพ่อ
ได้กินพร้อมทั้งกินได้หอมแก้มเจนี่โนนพร้อม แก้มกระแดงเป้งเป้ง
แม่
ซก
เอาถ้วยมาแน่ เอาถ้วยมาแน่ผู้บ่าว
นี่คือกาข้าพริก
ถ้วยมาแน่ผู้บ่าวผู้บ่าวกันชะม้อยอยู่
ผู้บ่าวก็อึ้งขนาดเธอ
อืม
เฮ้ยไว้เฮ้ย มันหิวข้าวแล้วนี่สั้นแล้วนี่
แม่นี่เนาะ
เอาเอาเล็กย่างมาไว้มาย่างนี่นะกระจังก้อยนี่
เป็นเป็น
เล็กย่างมาเด้อ บอกแม่ผู้บ่าวเธอนะเอาเล็กย่างมา
อืมพอกระทามาพร้อมเรียบร้อย ผมมีบริการ
บ่เฮ้ยมึงกระทุกกันเนี่ยมาบ่มีหอดเล็กย่าง
แม่น
เงินมึงนะหามาไว้ ไอ้ต้องเอามาไปเอา
จ้าเลยดี บ่าวดี ไหวเอิ้นบ่าวดีบ่าวดีบ่มากจะได้นอนบัก ว้า
อย่าอย่านี่โน่นชูนเด้อ
เวอร์
นี่โน่นมันเห็นผู้บ้าแล้วมันสลิตะไลเราบาดนี่พี่น้องเอ้ย
เออผู้บ่าวบ่ได้อึดเด้อ
น่ะ
เลือกเอาไผก็ได้เด้อ
มึงปั่นนั่นบ่โฮย
อืม เออ
ปั่นให้กูน้ำแน่
อืมกูจะให้มึงดู
เออ มึงอย่าลืมนะมึงอย่าว่าแต่ปาก
เอา เอาบ่าวเฉียดดังๆอ่ะเด้อเฮ้ยเด้อชุกๆน้ำจังหุ่นจังไปกับมึง
บ่าวยังเฮ้ย
บ่าวล่า
ตายที่สุด
บ่าวกล้องล่าผมได้เฮ้ยมันธรรมดาเลยเฮ้ย
อืมอืมอืม
ครั้งชื่อกล้องล่า อืม
อีเอสมันสิบ่หายเลยนะบ่เฮ้ยมันบ่มา
รักแล้ว
จะนอนมันเห็นมันมันหาย
มันเห็นแล้วมันหายหลุดแล้วมือนี้มันหลักถ่ายคลิป กินปากมัน
โคตรว่างาม
อืม
จี้นะ โอ้ยชบกับพ่อชบมันเล่นเล่นหูเล่นตาบ่ธรรมดา สิก้อยกระป๋อมสู้ผู้บ่าวกินละเฮ็ดไปเลยเด้
แม่
อันนี้นะบ่แม่นผู้บ่าวเอาให้บ่แต่ว่าแต่เก้าคือไปบ่เห็นมี
สงสัยอยู่สงสัยผู้บ่าวว่าหมันอยู่
อือ บ่ธรรมดา
นี่
อามาเล็กย่างนะ
อยากกันนั่นแบบ
หื
อยากกัน
ดำกระทมมันนั่นแหละพระเจ้ามันกระดำนั่นแหละมาย่าง
มันใส่เลย
มันไม่ระดำดอกผิวค้ำเอามา
จะยากไหมเฮ้ยเฮ็ดได้แหละมันทุกข์
มึงจะถูกอีหลีนี่
บอกนี้ ทุกข์นั่นแหละเฮ้ยเออกูก็ดี
เวลาคือปีผู้บ่าวแท้
แล้วก็ครอบกูทุกข์แล้วกูจะหาผู้บ่าว
ถ้าผู้บ่าว
กูจะเทื่อมันถึกรวย
ซื้อข้าวกินมันบ่ได้รวยเลยเฮ้ย
แม่นบ่เฮ้ย เรื่องว่านั่นแหละ
ถ้าเบิ่งตอนกินเด้อพี่น้องเด้อนี่กำลังเฮ็ดกับเจนี่นอน
แม่น ใช่ไม่หนาให้หนวดแน่
ผักกระป๋อม
อืม
อ่ะพอ ผักกระป๋อมพี่น้องสิก้อยแล้วนี่ให้เจนี่นอนเพิ่นก้อยนี่ได้หลายเติบ อ้าวใส่กันกับหมักม่วงนี่ จี้เพิ่นน่ะก้อยแซ่บคนงามน่ะมันก้อยแซ่บ
แม่น
อ้าว ใส่
จมไปเลยดิ
<laughs> จี้เพิ่นน่ะบ่ธรรมดาก้อยอ้าว เป็นหน้าที่ของจี้เพิ่นเด้อ
แม่น
อย่าบังอาใส่ให้ยังก็ใส่ให้หมู่เบิ่งแน่ว่าเคล็ดลับก็สิเอาเมียนลักลี่ไว้อยู่ เอายังใส่อีกมานี่ มันก็ใส่ข้าวคั่วไปพี่น้อง ใส่สูรสบัดนี้พี่น้อง
จมออกดูพินนี่
ช้อนนะพี่น้องเนาะ
จมออก
จี้เพิ่นใส่
คือรถนี่ เช่นลายกันนัว
สไลด์สไลด์
ใส่ยังน้ำป่าน่ะบ่มีเนาะจี้นี่แต่ปลาร้าเธอว่ะ
มีแต่ปลาร้า
อ้าวนี่บ้านเจนี่นอนนี่นะ เฮ้ยคือใครซองสั้นฉันคือใครบ่เป็น นี่กับสีทองสีแดง ผ้าอะไรก็ได้
ดูก่อน
อืม ดับไปพี่น้องก็จะช้องฟ้ากันดี นั่น หน่วยหูตากันอีกหอมบ่เคย
หอมเธอ หอม หอม
น้ำลายก็จะเคยเนาะเฮ้ยเนาะ
หอม บ่เคยกินก้อยกับปอมยักเทื่อปีนี้นะพี่น้องก็สิกินครั้งแรกนี่นะ ที่นี่นนสิก้อยให้กินอ้าวอาทิตย์ลงเลยโอ้ บ่ธรรมดา เจ้ สูตรเด็ดของเธอนะโอ้เป็นแต่แซ่บ
อืม
หัวตามมาถือว่าปุ๊ก เจ้มือสั่นเห็นผู้บ้าน้อยแหละละลิกละลี่พี่น้องเอ้ย
อืม แม่น อืม อุ้ยน้ำปลาแดกเฮ้ยจะมันมันแซ่บ
มึงจะใส่เค็มลายเด้อบริจาคเค็มได้ลองมาก่อนซีมาก่อน
อืมอืม
เห็นว่างามเลยสิเห็นนั่นได้ก็ไงแซ่บมันบ่ได้แม่นเด้อต้องใส่ปลาแดกลายน้ำเค็ม
อืม
ปาน ปาน มาเอาก้อยกระป๋อมเด้อปาน อาแบงมาสิไปให้ลูกเธอ เธอมีลูกหรือเปล่า เอามามามึงอย่าว่า
นี่ได้ไหม นี่
เอา
เก็บผักกระโดดเนาะ สวน
แล้ววันนี้ลงมือได้
แซ่บน้องแซ่บ มาเออโลนมามาเออโลน มาเออโลนมาน้ำกันหมดนี่ พี่พี่พี่ยัดไปแน่อัน กับขึ้นกับใคร
เดี๋ยว
เอาเชือกกระตุกนี่พอบ่
นั่นแหละต่อมาเดี๋ยวเขาบอกคง เขาทาน
เจ
เจนี่นอนเสร็จแล้วเรียบร้อยบ่
นี่โน
เรียบร้อยจ้า ไอ้จะมันแซ่บแซ่บ
เจ้าจะได้ยังเจ้เพิ่นเอามาสู้กินนี่นะ
นะ อืม เอา เก็บข่าวมาเด้อพี่น้องเด้อไอ้โลนเอิ้นเอาเอื้อยเองจะโกน มาเด้อไอ้ลือเอื้อยเฮ้ย
เอื้อยบ่เฮ้ยอันนั้นน่ะ มามามาผู้บ้าน้อย
มาเจอเขา
มากินน้ำเจนี่นอนนี่มา
มาเจอวอนมาไหม
แม่น
พื้นนะแม่วอน
มามามา
มา ไอ้โลนมานี่นี่ไอ้โลน
ละเจ้า
มาใกล้ข่อยนี่
ลานกูนี่เด้
มากินน้ำกัน
มาใกล้ข่อยนี่
เฮ้ยกูคือปอดที่เข่าใหญ่แท้กูสิกินคนเดียว
เนาะ มาให้กินเฮ้ยกินเอากินโลด
มามา บาล่าจังหน่อยจะกินเด้อตากล้องอ่ะเด้อ
นี่
เดี๋ยวกินน้ำอีกแล้ว
ป้าพี่น้องอ๋อ
บ่
อืม
เอามาเลยมา
มา
มันคือเห็ดแซ่บท่านนน
เอาเอาข้าวมาก่อนนู้นนะ
แซ่บบ่
วอนวอน กินก้อนแล้วเลย
มาเด้อผู้บ่าวนะ
มามา
อืม
อีนนมันสิบแซ่บเด้อนี่
อืมเอา
เอาเดี๋ยวบัก
ผู้บ้าบอกมากินใกล้
จันได้จ้ะ บักจันมาเด้อ
จะไม่เยอะ
แนวพี่ไปล้นกินหน้าไปทุกคน
เอานะ
มาใกล้ข่อยพี่
เอาเจ้าอีพินกูได้ค่ะอันนี้เจ้ากูได้
มันบอกกิน
ผู้บ้าน้อยก็บอกมากินแซ่บเพิ่นยันเจนี่นนมันปากแดงกระดอโพดอย่าพุ่งหดหู
มาพี่ จัก มานะแม่ อืม เนาะ
ท่าหายนะก็ได้
อืมเบิ้งกินนู่นกินก่อน
แต่งเองบ่เฮ้ย
อืม อืม อืมแซ่บพี่น้องแซ่บอืม
มามาแม่ แม่จะป้อนมา
อืม
มาแม่ป้อน
เอาอืม
นี่นน แซ่บ
อืมเฮ้ยอืม
กันเกลือน้ำหน่อยเฮ้ย
อืม มาเด้อผู้บ่าวเด้ออืม อืม อืม
แซ่บหน่อยเนาะชิมือมึงเนาะ
อืมกินกับไปงอกแล้วผู้บ่าวก็คือ
ครับ อืม
เงินอื่นมาพอ
กินข้าวยังหัวอยู่
อืม
มาจานมาเด้อ
อืม
แซ่บบ่นะ
แซ่บ
อืมชิมือเจ๊แล้ว
มันได้รส
แซ่บ
ใครกว่าจันเฮ็ดอยู่แต่ว่า
กิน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 
แซ่บไปเลย
มาเด้อบัก จืนมาเด้อจืน
อืมมีหัดยืดเหมือนพี่น้องเลย
กินข้าวละร้อย
พูด อยู่กลางจะถึงหน่อยแล้วมึงอืม มาแม่พวกผู้บ้าคืออืม
ขยันมึงกูว่า
มักหวานมีกลิ่นบ่เดี๋ยวนี้นะ ไอ้บัก
ก็กินตอนไหน ไงเหรอ
เขาอายเจ๊
กินหมดมึงไม่ได้กินเอ้า
เจ๊ มึงน่ะคนงามเขาอาย
ว่าลูก เราทำผู้บ้าเลย นี่มาจักน้ำบอกน้ำทำผู้บ้าจะเสียใต้นะคุณแล้วคุณชกคุณนะคุณวิ่งใช่
มานั่งกินข้าว
อืม
ผมมัก
นี่นะ
มักจะหุ่นดีๆชุ่ม
อืมงั้นบ่
มาจะเอา
กูจะว่าคนเตี้ยก็มึงก็เอาคนเตี้ยที่กันบ่แม่นบ่ มึงได้จูงบ่
ๆว่ากูให้ลูกกูสู้
อืม
ไปหาแขกมันดึง ไปหาแขก อืม เขามาเอาเลย
แซ่บเลยฮะ
พักกระโดดบ้านเฮาเลย
เพิ่มมึงตอนรับกูดีฮะ
เอากินข้าวมา
พักกระโดดบ้านเขาเฮ้ย
ไม่ได้เลยนะ
ไม่ต้องหายเลยทุก
พี่น้องสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าคลิปนี้ก็ยาวสมนี้สมควร
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต้องบ่าวแขกเลยเด้อขอขอบใจ